มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศยามมื้อแลงจ้า ดอกกุหลาบ ต้นนี้ใหญ่เด้เพิ่น ตอนเอามาต้นน้อยๆ ใส่กระถางเดียว กำลังสิบานจ้า ต้นถั่วเพิ่นนั่นเป็นต้นจ่อยๆ แหม เพิ่น มันสิมีหน่วยให้กินบ่ล่ะนี่ ถั่ว ยอดน้อยๆ ยุงกัดได้ออกมายามมื้อแลง บ่อยากสิย่างมาได้ แมงบ้งเริ่มมีแล้วนี่ ต้นอันบักส้ม ยอดอ่อนมันขึ้นแมงบ้งผีเสื้อมาเริ่มไข่ใส่ละ ต้องค่อยๆ ไป แมงบ้งโตลายๆ เอ้อ ขนลุก พามาเบิ่งหยังนี่ นี่ หน่วยใหญ่แล้ว สุกแล้วเด้ สุกแล้วเด้จ้า ดำคือลือละ ไปได้ปะวะ เดี๋ยวนะ พวงนี้ก็ใหญ่ นี่เห็นไหม ดำละ กินสุกไปหื้อนี่ สุกแล้วเด้นะ สุกละ เก็บเพิ่นไปกินกัน มันสุกละ เก็บเพิ่นกัน ก่อนสิบ่ได้กิน <laughs> เพิ่นคือแตกละ เออ ยุงกัด แดงเด้นี่ สุกแล้วเด้นะ โอ้ยเนาะ เด็ดยากเลยเนาะ ต้องเอาแนวมาตัดละ ย้านเพิ่นส้มเลยเนาะ ส้มบ่ฮึ เอาไปสามหน่วยก่อนก็พอละ เก็บไปก่อน ทางพี้ก็มี ปีนี้ได้กิน ถือว่าได้กินได้นี่ ปลูกปีแรก ทางพี้กุหลาบกำลังสิบานอีก ฝนตกใส่เพิ่น เพิ่นขึ้นรา ใบเหลือง เด็ดทิ้งทุกมื้อเด้ใบเพิ่นนะ ย้านแมงบ้ง ย้านคัน จ้ะ มาเบิ่งทางพี้ อันนี้จักสิตายแล้วว่าตายแล้ว คือเป็นอัน มันฮ้อนนะนะ นี่อากาศฮ้อน ใบบ่มีละ หล่นเหลืองทิ้ง ทั้งฝนตกใส่เพิ่น ค่ะ มือเปื้อนยังจับบ่ได้ละ ดอกงามๆ บรรยากาศยามมื้อแลง ดอกรอบสอง ที่หลังจากซื้อมาจากอันร้านเนาะ เพิ่นบ่ใหญ่ ดอกน้อยๆ ปีหน้าพุ้นละ ต้องท่าเบิ่งปีหน้า ว่าแต่สิได้เบิ่งบ่คะ กลับเมืองไทยก็สิบ่ตายอีกบ่นี่ บ่มีไผหดน้ำ ดอกงามงาม เป็นสีชมพู ดอกตูมขึ้นหลายละ นี่ กระถางใหญ่ใบเต็มเลย บรรยากาศยามมื้อแลงจ้า ดอกตูมขึ้นหลาย ยอดเพิ่นกำลังสีเก่งเดงเก่งเดงขึ้นข้างเทิงพุ้น ดอกเพิ่นหลีอยู่พี้ ต้องปีหน้าพุ้นน่ะจั่งถ้าเบิ่งพี้ ดอกเพิ่นหลี ปีนี้ ให้เพิ่นยังซะก่อน เห็นย้านกลับเมืองไทยแล้วย้านเพิ่นตายอีกอยู่ โอ้ย ยุงกัดจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลง พาชมสวนดอกไม้ แล้วก็มาเด็ดนี่ ได้สามหน่วยสุกแล้วล่ะนี่ ให้ไปล้างซะก่อนจั่งสิกิน อันนี้เดี๋ยวสิตอนเพิ่น เดี๋ยวว่างๆ กัน หอมหอม ดอกบักใหญ่ ลิลี่ติ ดอกอันนี้ หอมอีหลีนี่ สีเหลืองนี่ สีชมพู ย่างสากบ่ได้หอม <coughs> โอ้ย คือสิเป็นหวัดนี่ เอาใบอันนี้มันคือเหย้า คือเหลืองมันหอม ไปจ้ะ สิเด็ดทิ้งก็เสียดายนะ ต้นเพิ่นก็น้อยๆ อยู่ดอก ถ้าเบิ่งดอกเพิ่น บรรยากาศยามมื้อแลง มืดแล้วเด้ มืดตึ๊ดๆ ละ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า บ่ได้ลงคลิปโดน จักสิลงคลิปอีหยัง อากาศมันร้อน บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า